รุ่นนี้นะครับมีแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์นะลูกค้าดาวน์เริ่มต้น 25% ผ่อนได้สูงสุด 60 งวดนะครับดอกเบี้ย 0% ไปเลยผ่อนตัวรถเปล่าๆดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย สวัสดีครับผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศวันนี้นะครับผมมีตัว 4 ประตูรุ่น Wildtrak ตัวนี้จะเป็นตัวขับ2 Bi-Turbo เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเป็น Bi-Turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้ 10 สปีดราคาขายรุ่นนี้ 1,174,000 บาทเท่านั้นคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามีเจ้าของแล้วนะครับเจ้าของชื่อคุณพี่ธรรมนูญนะครับอยู่จังหวัดเชียงรายเดี๋ยวลูกค้ากำลังมารับรถวันนี้นะเดี๋ยวเรามารีวิวชุดแต่งให้ลูกค้าดูก่อนละกันเริ่มจากด้านหน้าคันนี้นะครับเราเปลี่ยนชุดกระจังด้านหน้าใหม่เป็นแบบทรงแรปเตอร์ ตัวหนังสือ FORD คันนี้นะครับลูกค้าเลือกทำนะเป็นสีดำจริงๆเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้จะเป็นดำแดงดำขาวดำล้วนดำเงาเลือกได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีไฟสิว สีขาวนะครับเป็น LED 3 จุด ที่ด้านบนนะ ตัวดีไซน์ของตัวชุดกระจังหน้าเนี่ยจะมีรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญใส่แล้วสวยมากนะครับ ส่วนชุดหน้าคันนี้ใส่เป็นชุด Y นะครับชุด Y ก็คือตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าครอบทับ มันครอบทับไปเลยนะครอบทับกันชนหน้าได้เลยนะครับแล้วก็จะมีขอบเป็นซีลยางแบบนี้ จะไม่ใช่ซิลิโคนนะอันนี้เป็นซีลยางนะครับ ชุด Y เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีตัวเพจมาให้ เป็นชุด Y นะ WILD เป็นเพจสีบรอนเงินด้านบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตามปั๊มนะครับ เป็นคำว่า Y เหมือนกัน ของแท้ของปลอมรุ่นนี้ผมบอกก่อนนะชุด Y เนี่ยมีของปลอมด้วยถ้าของแท้เนี่ยเขาจะมีการรับประกันมาให้เป็นของแท้นะครับที่ผมสั่งแต่งโรงงานทุกชิ้นนะสำหรับชุด Y อันนี้ก็เป็นโดยรวมของตัวด้านหน้า ไฟหน้าเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแบบ C cam แบบนี้เลยจะเป็น LED นะ ตัว Bi-Turbo เนี่ยลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าทำไมขับ2ขับ4ไฟหน้าไม่เหมือนกันมันแยกรุ่นนะถ้าเป็นตัว 4x4 อ่ะมันจะเป็นไฟ Matrix LED จะเป็นลูกแก้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัวขับ2 Bi-Turbo เนี่ยยังคงเป็นคอนเซปต์แบบเดิมเป็นไฟตัว C LED แบบนี้ไม่มีลูกแก้วนะครับ ไฟตัดหมอกเหมือนกันตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ดวงเล็กแต่ว่าสว่างมากนะครับตัวนี้แสง แบบแสงสว่างอ่ะ แล้วก็เลี้ยวตามวงเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวา เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์รุ่นนี้ให้ดูนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงรถฟอร์ดนะจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งผู้โดยสาร ตรงหัวเข่าด้านซ้ายนะ เครื่องยนต์ รุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรหรือที่เราเรียกกันก็คือเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับเป็นเทอร์โบคู่บางคนก็เรียก Bi-Turbo นะจริงๆอ่ะมันเรียก Bi-Turbo ก็ได้แหละ ตามรุ่นมันนะครับหรือบางคนก็เรียกเทอร์โบคู่ได้นะไม่ผิดเทอร์โบก็คือ2ลูกนะครับทำงานควบคู่กันตามรอบ ชุดท่ออินเตอร์เป็นท่อยาง รองรับแรงอัดได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ยไม่มีพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องแล้วนะครับ ก็จะไม่มีชุดสายพานที่มันระยงระยางกินแรงเครื่องนะครับ จะเป็นพัดลมตัวนี้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ 1 ตัวทำงานควบคู่กับตัวชุดรีเลย์ คุมอุณหภูมิได้ดีกว่าพัดลมที่มันติดหน้าเครื่องแน่นอน พวกนี้มันทำงานผ่านรีเลย์นะ ความเสถียรก็จะมีมากกว่า ส่วนไดชาร์จยังคงคอนเซปต์อยู่ด้านบนนะครับ สามารถตามสโลแกนนะลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซน แต่ว่ารถคันนี้มีการแต่งเพิ่มเติม ก็คือมีการจัดทรงเปลี่ยนล้อแม็กใส่ ช่วงล่างเพิ่มเติมขึ้นไปมาสูงกว่าเดิมนะ ก็สามารถลุยน้ำได้สูงกว่าเดิมแน่นอน สำหรับตัว warranty ตัว Ford Next Gen นะ warranty 5 ปี150,000แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยทุกๆ 15,000 กิโลหรือ 1 ปี รุ่นนี้นะครับมีแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์นะ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้น 25%ผ่อนได้สูงสุด 60 งวดนะครับ ดอกเบี้ย 0%ไปเลย ผ่อนตัวรถเปล่าๆดอกเบี้ยไม่ต้องเสียสำหรับตัว รุ่นนี้นะ Wildtrak Bi-turbo ขับ 2 นะครับด้านข้าง ซุ้มล้อเป็นของตัวชุด Y นะครับ ขนาดเนี่ย เกิน 6 นิ้วแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีปั๊ม WILD โลโก้ของ Y นะครับ สังเกตง่ายๆ งานของ Y นะครับ งานแท้ๆนะ จะเป็นซีลยางแบบนี้เลย ไม่มียิงซิลิโคนนะครับ ตัวชุด Y ช่วงล่างอย่างที่ผมบอก คันนี้มีการอัปเกรดใหม่ เริ่มจากตัวล้อแม็กกับยางก่อนของเดิมนะ รุ่นนี้นะครับ ของเดิมนะ เป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้ว หน้ายางเนี่ยกว้างแค่ 255 เอง ขนาดหน้ากว้างแค่ 255 เองนะครับ เพราะว่าฐานล้อตัวใหม่เนี่ยมันกว้างกว่าตัวเก่านะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นของแวมไพร์นะครับ เป็นลายซี่แบบนี้เลยคล้ายๆตัวของเวกละกัน เป็นสีดำเงา ลายนี้จะมีดำเงาดำด้านนะครับ แล้วก็สีเทา ขนาดขอบ 20 แล้วก็ออฟเซ็ตเนี่ยเป็นออฟเซ็ต0นะครับ ใส่ยางโอตานิเป็นยางขนาด 33คูณ12.5 นะครับ R20 ตัวนี้จะเป็นยาง AT นะครับ ดอกยางค่อนข้างละเอียด ดอกยางค่อนข้างละเอียดนะ แต่ยังคงให้คอนเซปต์เป็นตัวออฟโรดอยู่ ลูกค้าถ้าไม่ชอบแบบยางวิ่งเสียงดังนะ ต้องเป็นยาง AT ก็คือ All Terrain ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชอบแบบโหดๆเลยนะ รองรับ รับเสียงดังได้ก็ต้องเป็นยางตัว MT หรือที่เราเรียกกันก็คือ Mud Terrain นะครับ อ่ะถัดมาที่ช่วงล่างนะครับ เราเปลี่ยนปีกนกใหม่เป็นของแบนโยงนะ เป็นปีกนกเหล็กขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ที่เราเปลี่ยนเนี่ย มันสามารถตั้งศูนย์ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับลดอาการกินหน้ายางได้นะ เพราะว่าด้วยตัวลูกหมากมันปรับองศาได้ ลูกหมากคือตัวนี้ มันปรับองศาได้ สามารถตั้งศูนย์ได้ใกล้เคียงของเดิม แล้วก็มีการรองก้อนยกที่หัวโช้ค ด้านในจะเป็นก้อนเหล็กขนาด 2 นิ้วนะครับ คันนี้จะทรงยก 2 นิ้วนะ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะครับ ทรงประมาณนี้ไม่ยื่นนะ ถ้าลูกค้าอยากได้ยื่นต้องใส่ล้อที่มันติดลบนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกผมเลยบอกว่าผมไม่อยากได้ยื่น นี่ออฟเซ็ตศูนย์จัดไปยาง33สวยมากนะครับ ถัดมาที่ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยตัว Wildtrak Bi-turbo ขับ 2 มันจะมีกล้อง 360 ใช่ไหมมันจะมีที่กระจังหน้า แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองข้าง แล้วก็โลโก้ด้านท้าย อันนี้คือชุดกล้อง 360 แล้วก็มี blind spot ที่กระจกนะครับ เตือนด้านข้างนะ เวลามอไซค์วิ่งผ่านหรือเวลาเราเลี้ยวในมุมอับนะครับ จะมีไฟโชว์ขึ้นมา ด้านบนเราหลังคามีมาให้นะครับสำหรับ Wildtrak เป็นสีบรอนซ์เงิน วัสดุจะเป็นอลูมิเนียม สามารถทำสีได้ sport bar มีให้ครบเลยนะครับ แบบนี้สวยๆเลย สติ๊กเกอร์ คำว่า Ranger เป็นลายแบบธงชาติอเมริกันนะ อันนี้ลูกค้าบอกชอบมากนะครับสติ๊กเกอร์ ด้านท้าย กันชนท้ายยังเป็นของเดิมอยู่ มีชุดเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องใต้โลโก้ให้ทำงานควบคู่กับตัว ชุดกล้อง 360 ช่วงล่างจัดทรงด้วยการรองก้อนนะครับ จะมีก้อนรองนะข้างล่าง คันนี้รองก้อนนะครับ โช้คเดิมนะครับ ลูกค้าถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวชุดเหล็กอะโช้คเดิมก็เอาอยู่นะ ตัวนี้โช้คจะเป็นแบบ monotube นะครับ Wildtrak Sport โช้คจะเป็นแบบ monotube นะ แต่ถ้าเป็น XL Plus XLS XLT เนี่ยจะเป็นแบบ twin tube นะครับ จะเป็นโช้คธรรมดาอ่ะ liner รุ่นนี้มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อย แล้วก็มีตัวปลั๊กสำหรับสาย camping จะเป็นแบบ 12 โวลต์กับ AC 230 นะครับ นี่มีให้เลือกทั้งสองแบบ ตามการใช้งานนะ สำหรับสาย camping นะครับ ใช้งานได้เลย แล้วก็ Wildtrak มีตัวเหล็กผ่อนแรงมาให้จากโรงงาน ฝาท้ายเบามากนะผมบอกเลยเนี่ยเบา เบาก็ไม่ใช่จะเบาหวิวนะ ก็คือเบาอะครับ เนี่ยผู้หญิงปิดได้นะ ผู้ชายปิดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน สำหรับตัวภายใน Wildtrak ตามคอนเซปต์ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแผงข้างสีดำคอนโซลสีดำเดินตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ ระบบ central lock มีให้ครบ กุญแจ เป็นรีโมทแบบนี้ 2 ดอกนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ด้วยนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะ Wildtrak เป็นไฟฟ้าคู่หน้าทั้งหมดนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับได้ 4 ทิศทางแบบนี้เลยนี่ ขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าหาตัว เนี่ยปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอเรือนไมล์ สวยๆเลยนะครับ จอกลาง ตัวนี้นะครับสามารถโหลด Ford Pass นะผ่านมือถือนะครับสำหรับ Ford Next Gen นะโหลด Ford Pass ผ่านมือถือ สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือเช็คศูนย์บริการใกล้บ้านผ่านมือถือได้ เกียร์ออโต้สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เลย แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาสตาร์ทผ่านมือถือไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Wildtrak นี่ มีที่วางแก้วเห็นปะ ที่วางแก้ว มีให้คู่หน้านะ แล้วก็ตัวเก๊กลางเดี๋ยวดูเก๊นะ เก๊อย่างสวยเห็นปะ นี่ผมเปิดให้ นี่รุ่นอื่นไม่มีนะ มีเฉพาะ Wildtrak กับ Stormtrak นะครับ ที่มีมาให้ ประมาณนี้นะ สำหรับรายละเอียดคร่าวๆ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ 086-3440739 นะครับ รุ่นนี้นะผมบอกก่อนเลยว่าโปรโมชั่นผมทวนอีกรอบนึงนะ ดาวน์เริ่มต้น 25% นะครับ ผ่อนดอกเบี้ยศูนย์ได้สูงสุดถึง 60 งวดนะครับ เฉพาะตัว Wildtrak รุ่นนี้นะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือสนใจทักได้ที่เบอร์ 086-3440739 ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องปอนฟอร์ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Okay, let's go.